มาไวซื้อให้ทัน แม่น้ำหนึ่งจัดมาให้ครบเลย เลขธูปปู่เลข2ตัว3ตัว มาครบเลขเด็ดงวดนี้ แม่น้ำหนึ่งไลฟ์สดให้แนวทางเลขเด็ดงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 64 ยืนยันว่ามาล้านเปอร์เซ็นต์เลย พร้อมทั้งบอกว่ามีหน้าที่ให้ ส่วนใครจะซื้อทันหรือไม่ตัวเองไม่รู้ พร้อมกับอวยพรว่างวดนี้ขอให้เฮงให้ปังให้หมาน โชคดีสำหรับทุกคนสำหรับเลขเด็ดงวดนี้แม่น้ำหนึ่งเขียนใส่กระดาษว่ารัฐบาลไทย 16 พฤศจิกายน 64 คือเลข 4 3 ฟัน 4 4 3 4 5 5 3 5 3 4 พร้อมย้ำว่ามาล้านเปอร์เซ็นต์ ส่วนเลขธูปปู่งวดนี้ก็มาไว แม่น้ำหนึ่งเปิดธูปปู่เป็นเลข 880 อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ